ใช่ไหมอ่ะ อ่ะแล้วถ้ามีเขามีรั้วกั้นทำไม ปิดชั่วคราวนี่คืออะไร เข้าได้ไหม ป้ายเขาปิดชั่วคราว ไม่รู้เข้าไปแล้วลองเข้าไปดู สวัสดีครับผมก๊อฟจากสำรวจตะวันออกนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับตรงบริเวณของ เขตตำบลมาบตาพุดนะครับ ตรงที่ผมจอดอยู่นี่ก็คือ ห้างสรรพสินค้าดูโฮมนะครับ ห้างที่จำหน่ายเกี่ยวกับ วัสดุก่อสร้างนะครับเปิดใหม่นะตรงบริเวณมาบตาพุดนะครับ ก็เพิ่งเปิดได้ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนนะผมว่านะ พอดีวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวยัง เจดีย์กลางน้ำนะครับที่จังหวัดระยองนะ มาก็ประมาณสัก จะสี่โมงแล้วนะก็เย็นแล้ว ก็เลยมาเปิดคลิปกันที่ห้างดูโฮมนะครับ นะ ก็ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรกับเขานะฮะ เพียงแต่ว่า เห็นแล้วสะดุดตาเนาะเพราะเป็นห้างที่ใหญ่มากเลย นะจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะ เดี๋ยวไว้วันหลังผมต้องมามาเดินชมด้านในเหมือนกันนะว่าเขามีสินค้าอะไรยังไงกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับนะเราก็ไปกันที่ เจดีย์กลางน้ำนะจังหวัดระยองนะแล้วก็อะไรนะ ป่าพฤกษชาติหรือหรือยังไงนะผมว่านะ โอเคครับเดี๋ยว ติดตามกันในเส้นทางนะครับวันนี้สำหรับ การเดินทางไปเที่ยวอย่าง เจดีย์กลางน้ำนะครับวันนี้ก็บรรยากาศก็สดใสนะครับ มีเมฆ เมฆไม่ใช่เมฆฝนเนาะแล้วก็มีอาจจะมีฝนบ้างเล็กน้อยนะแต่ก็บรรยากาศ โอเคครับเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับวันนี้ ก็เดินทางในเขต ใกล้ๆบ้านเนาะรัศมีไม่เกิน ห้าสิบกิโลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันครับวันนี้นะครับ พระเจดีย์กลางน้ำนะครับผมกับสำรวจตะวันออกครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในบริเวณของ อำเภอเมืองจังหวัดระยองแล้วนะ ด้านขวานี่จะเป็นศาลแรงงานนะครับแล้วก็เป็นอะไรอะ สำนักงานอัยการนะ สำนักงานอัยการเยาวชนนะครับแล้วก็อะไรโรงเรียน โรงเรียนอัสสัมชัญหรือเปล่านะ อัสสัมชัญระยองด้วยนะ นะฝั่งฝั่งขวานะครับ ก็ระยองตัวเมืองระยองก็ผมก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ ด้านหน้านี่รู้สึกจะเป็นแยก แยก พี เอ็ม วาย นะ ที่เลี้ยวขวาเข้าไปจะไปทางหาดแสงจันทร์นะครับ หาดแสงจันทร์ผมก็เคยพาไป ขี่รถชมมาแล้วนะครับ ก็อะไรอ่ะ ข้างๆโรงแรมก็จะเป็นห้างแหลมทองนะครับนี่นะ ห้างแหลมแหลมทองระยองนะครับนี่โอ้นี่ห้างนี้เปิดมานานแล้วนะ เปิดมาร่วมเอ่อ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะผมว่านี่นะ The Pression นะ Pression อะไรเนี่ยแหลมทองระยองนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรา เข้ามาในเส้นทางนะครับที่จะไปยัง พระเจดีย์กลางน้ำนะครับเดี๋ยว รู้สึกว่าจะ ที่ดูแผนที่ไว้นะครับก็เพราะว่าให้เลยทางแหลมทองมาหน่อยแล้วก็มายูเทิร์นนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้เนาะ ยูเทิร์นเข้าไป นะเดี๋ยว ทางเข้าเขาบอกว่าอยู่ตรง <coughs> ข้างๆ ตลาดตลาดหมอสาโรจน์นะครับ ตลาดหมอสาโรจน์ตรงไหนเอ่ย ตลาดหมอสาโรจน์นี่ก็รู้สึกว่าจะเคยมาแต่ เอ๊ะมันไม่เลยแล้วเหรอ ตลาดหมอสาโรจน์ ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องดูแผนที่อีกรอบแล้วผมว่า เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะครับ อ่าเอาเป็นว่าผม <laughs> ขี่เลยตลาดหมอสาโรจน์มาแล้วนะ ก็เลยมาเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ มาจากผมนี่หลงทุกทุกคลิปเลยนะ <laughs> ไม่มีคลิปไหนไม่หลงนะ โอ้โห อุ๊บอ่าเดี๋ยวก่อนนะ ถนนแสงจันทร์นี่น่าจะใช่ อึ๊บอึ๊บ แสงจันทร์ถนนราชบำรุงโอ้ไปนู่นนะ อ่าตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ใน เส้นทางที่จะไปยังหาดแสงจันทร์นะครับแล้วก็ เส้นทางนี้เขาว่าไปทาง เจดีย์กลางน้ำได้นะ จริงๆมันก็ไปได้หลายทางอะเนาะแบบว่าถ้าเราเลยตรงจุดนี้มันก็มาเข้าตรงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวนะไปกันต่อนะติดตามกันต่อครับ อ่าเห็นป้ายแล้วครับนี่นี่ป้าย ป่าชายเลนและพระเจดีย์กลางน้ำเอาเลี้ยวซ้ายโอเคครับโอ้โห นึกว่าจะหาไม่เจอซะแล้วนะ โอเคครับไปทางนี้เลยแต่เขามีป้ายบอกเนาะ เออแต่เอเขาจะปิดหรือเปล่าเขาจะเปิดปิดกี่โมงเนาะเนี่ย นะนี่ก็สี่โมงครึ่งแล้วเนาะ เอ ไม่ใช่ไปถึงปุ๊บเขาปิดเลย <laughs> เออ โอเคครับเดี๋ยวไงก็ตามดูกันดีกว่าเนาะ เพราะยังไงก็มาแล้วนะ ผิดเองที่ออกมาช้านะนะตัวผมก็ผิดเองที่ว่า นั้นออกมาตั้ง สามโมงครึ่งแล้วนะ มัวชักช้าลีลาอยู่เนาะ แต่ก็มาเที่ยวในช่วงเย็นๆ ก็ก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอากาศไม่ร้อนมากนะ แล้วก็ คงจะได้ภาพได้คลิปที่บรรยากาศ ที่สวยงามนะในบริเวณนั้นนะผมว่านะเพราะว่าช่วงเย็นมันก็ พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินนะอะไรประมาณนี้นะ ด้านซ้ายนี่เป็นวัดอะไรสักอย่างนะท่าทางจะใหญ่โตเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเส้นทางที่จะพาไปยัง ป่าชายเลนและพระเจดีย์กลางน้ำนะครับ คลิปที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ณขณะนี้ก็เป็น ภาพที่ถ่ายจาก กล้อง โทรศัพท์มือถือครับ Samsung Galaxy เอ สิบสอง เอ สิบสอง นะครับ ก็กล้องตัวเก่ามือถือตัวเก่าผมก็เป็น Galaxy เอ เจ็ด นะครับ เจ้าตัวใหม่นี่ก็จะให้ ความละเอียดของกล้องกล้องหลังนะครับที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะ ไอตัวเก่าใน เอ เจ็ด เนี่ยเขาให้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ตัวใหม่จะให้มุม ภาพมุมมุมวายนะ ภาพวายมุมกว้างนะอยู่ที่ ห้าไอ้แปดล้านนะห้าหรือแปดล้านพิกเซลเลยนะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองชมดูนะครับว่ามันจะ ตัวภาพนั้นมีความชัดเจนหรือสวยงามเพียงใดนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะที่ใช้กล้อง มือถือ Samsung เอ สิบสอง นะครับถ่ายนะ คลิปก่อนนี้ก็ไปถ่ายที่ หนองตะเคียนนะครับเป็นคลิปแรกนะคลิปนั้นนะ ก่อนในการถ่ายคลิปของผมนะทั้งหมดเลยนะก็ ทั้งตัดต่อด้วยนะครับถ่ายวิดีโอด้วยก็ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับเครื่องเดียวเลยนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ อื่นๆนะเช่นไม้จับหรือเป็นที่คล้องคอนะครับสำหรับเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ใช้ เป็นที่คล้องคอแล้วก็เอาโทรศัพท์ติดไว้นะครับแล้วก็มีไม้นะครับไม้แยกเสียบออกมานะครับ แล้วก็ไปตัดต่อเอานะในโปรแกรมตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการแนะนำ การถ่ายคลิป และการตัดต่อด้วยมือถือนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการทำคลิปนะครับก็ เราก็หาที่มันใกล้ๆตัวนะง่ายๆเลยนะ ก็โทรศัพท์มือถือนะเครื่องเดียวเลยจบนะครับ ก็อาจจะไม่ professional เหมือนกับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อแต่ก็ผมว่าก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมแล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะครับเป็นกำลังใจให้ ช่อง YouTube น้อยๆนะครับในการที่จะ ออกเดินทางไป ท่องเที่ยวแล้วเก็บภาพเก็บคลิปมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ หมายปลายทางของเราก็คือพระเจดีย์กลางน้ำนี่ ยังไม่ถึงเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนสิเอ๊ะอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูแผนที่อีกสักครั้งหนึ่งก่อนนะ โอเคครับ จากแผนที่เขาบอกให้เลี้ยวเลี้ยวขวานะด้านหน้านี่ ตรงป้ายวัดปากน้ำนะ สีเมืองกอล์ฟนะครับให้เลี้ยวตรงนี้ นะครับ โอเค เฮ้ยด้านซ้ายนี่เป็น สวนสีเมืองหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ นะคล้ายๆสวนสาธารณะ ด้านซ้าย สวนสีเมืองผมเคยมาอยู่นะนานแล้ว สมัยก่อนโน้นเด็กๆ อ้าวถึงแยกแล้วอ้านี่ไงป้ายเขาบอกให้ไปทาง ขวาอ่าใช่เลยครับ เลี้ยวขวาไปนะนี่เลย โอ้ด้านซ้ายนี่เป็นเออ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ทะเลหรือเปล่า เป็นคลองทะเลเป็นอะไรอะปากน้ำอ่าใช่แล้ว อ๋อตรงนี้เองปากน้ำนะ วัดปากน้ำมาด้านด้านขวานี่นะ อ๋ออยู่นี่เองอ๋อ อ๋อคุ้นๆอยู่นะผมเคยมาเมื่อ สองปีก่อนนะมากับเพื่อนนะครับแถวนี้เนาะ อืม นี่นะด้านด้านขวาเนี่ยครับนี่วัดปากน้ำนะวัดใหญ่โตเลยนะ เออแต่เจดีย์กลางน้ำนี่ อ้าวเลี้ยวหรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่าโครงการป่าชายเลนเทศบาลระยอง เออมัน มันมีป้ายว่าโครงการโครงการป่าชายเลนนะแต่ไม่รู้ว่าใช่พระเจดีย์กลางน้ำหรือเปล่า เอาครับไปกันครับนะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เจอเองนะ ใส่ผมจะหลงอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเปิดแผนที่ดูสักรอบแล้ว นี่ยังไงกัน นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพักร่มนี้ก่อน ดูแผนที่ก่อน อ๋อนี่ครับนะตรงบีกนะ เนี่ยป้ายเขามีอยู่บอกอยู่แต่แต่ป้ายเขาแบบ ต้นไม้บังหมดเลยนะ โอเคตรงไปอีกนะ โอ้ดูป้ายก็สิ ป้ายก็มีต้นไม้บังหมดเลย นะใครมาก็จะไปเห็นกันเลยเนี่ย นะครับ โอเคนะให้ตรงไปอีกนะ คลิปนี้ก็คงจะยาวๆสักนิดนะครับ ยาวในที่นี้คือ การเดินทางนะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเส้นทางนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก่อนที่จะไปถึงยังจุดหมายนะครับ นะการเดินทางก็ ผมว่าการเดินทาง ตามเส้นทางเนี่ยจะจะดูแบบว่า มีความสนุกมากกว่าจุดหมายนะ เราได้ขี่ ไปในเส้นทางที่เราไม่เคยไปนะครับก็ เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะของการขี่ มอเตอร์ไซค์การท่องเที่ยวนะครับ จุดหมายปลายทางนั้นก็เป็นเหมือน แจ็คพอตนะครับว่าเราเออได้เจอแล้วนะแต่ ตามเส้นทางเนี่ยเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นประสบการณ์นะครับในการ ขับขี่นะครับผม อ้าว ใช่หรือไม่ใช่ไหม อ้าวแล้วถ้ามีเขามีรั้วกั้นทำไม ปิดชั่วคราวนี่คืออะไร เข้าได้ไหม ป้ายเขาปิดชั่วคราว ไม่รู้เข้าไปแล้วลองเข้าไปดู ปิดเหรอ เดี๋ยวบอกนะว่าปิดเนี่ย นี่ไงฮะด้านหน้าผมเอง พระเจดีย์กลางน้ำแต่เขาปิดชั่วคราว เอาละงานนี้เลยปิดแน่นอนเลย เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ก่อน <laughs> จะเสียเที่ยวหรือเปล่าเนาะภาษามาถึงแล้ว ปิดป่ะวะ ถามก่อน ลุงปิดป่ะครับ เข้าไปได้ไหมฮะ ปิดชั่วคราวเหรอ โอ้ โอ้ตานี่ก็เปิด อันนี้คือป่าชายเลนก็คือเข้าไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ โอ้เขาอยู่ในแวกเดียวกันหมดเลย โอ้ โอเค ว้าปิดนะครับเข้าไม่ได้ โอ้ตาผมก็ไม่ได้เช็คก่อนนะ ปิดชั่วคราวเนื่องในสถานการณ์โควิดนะครับวันนี้โอ้มาเสียเที่ยวเลยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยว ยังไงดี ยังไงก็มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเก็บภาพ เก็บภาพบริเวณนี้ดีกว่านะ อ่านี่นะบริเวณสะพานนะครับ สะพานข้ามนะตรงนี้ นี่ไงนี่ครับ อ่า นั่นนะ นะเจดีย์กลางน้ำเนี่ยจะถึงอยู่แล้วเชียวโอ้ไม่ทันนะครับ <laughs> ปิดนะครับปิดชั่วคราวโอ้ยดูสิเนี่ยแม่ เสียเที่ยวเลยนะ แต่ก็โอเคนะไม่เป็นไรนะเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับแล้วก็ สถานที่หลายแห่งก็ยังปิดอยู่นะ แต่ก็จะเก็บภาพนะตรงนี้เป็นบริเวณสะพานนะครับนี่ สะพานเทศบาลนะครับนะ นี่นะครับตรง นี้ก็เป็นเอ่ออะไรอะ เขาเรียกปากน้ำอ่ะนะ นะนะครับ นะสวยงามนะ คล้ายๆป่าชายเลนนะป่าชายเลนป่าโกงกางประมาณนี้ นะครับ โอ้ดีผิดหวังเลยนะ โอเคนะเดี๋ยว เดินชมบริเวณนี้สักสักเดี๋ยวนึงนะ แม่ดูสิเนี่ยนู่น น่าอยู่ด้านหน้านั่นเองนะ เข้าไม่ได้นะครับวันนี้ปิดโควิดนะครับโอ้ดูสิ นี่นี่ แถวนี้คงเป็นเขาเรียกอะไรนะป่าป่าชายเลนนะ นี่เป็นป่าอนุรักษ์เขานะนี่นี่เส้นทางไปนะครับ นะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้เพื่อนได้ชมกันนะครับนะ ไม่ได้ชมด้านในนะชมด้านนอกก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงผมจะออกไปไปจุดไหนเดี๋ยวติดตามต่อนะฮะเพราะยังไงก็มาแล้วนะ นะวันนี้เจ้า NMAX นะครับ NMAX แห้วนะครับวันนี้แห้วกิน <laughs> โอเคครับเดี๋ยว ผมเก็บภาพไปให้รับชมเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปจุดไหนกันต่อครับ